สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์พันธ์นะคะ Astronumber ก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาในวิชาโหราศาสตร์แล้วก็เลขศาสตร์ชั้นสูงนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะออกแบบชะตาชีวิตนะคะหรือว่าวางแผนกราฟชีวิตนะคะว่าเราจะดำเนินธุรกิจในวิชาชีพไหนดีนะคะจะทำงานในลักษณะไหนดีนะคะที่จะเป็นช่องทางการหาเงิน ซึ่งอันนี้นะจะบอกว่าโหราศาสตร์เป็นอะไรที่สามารถที่จะบอกคุณได้ในทุกอย่างเลยนะคะรวมถึงดวงชะตาของใครก็ตามนะคะที่ เคยเปลี่ยนเบอร์มาแล้วหลายครั้งนะคะเปลี่ยนเบอร์มาแล้วหลายครั้งหลายหน แล้วก็ใช้เบอร์มงคลแล้วแต่ยังไม่ดีสักทีเนี่ยก็สามารถ inbox มาถามอาจารย์ได้นะคะหรือแม้กระทั่งอยากจะวางเบอร์ใหม่เพื่อการทำธุรกิจ พัฒนาชีวิตอะไรในด้านต่างๆเนี่ยก็สามารถคุยกับอาจารย์ได้เลยในส่วนตัวของอาจารย์อาจารย์จะดูทั้งในส่วนของดวงไทยแล้วก็ดวงจีนประกอบควบคู่กันไปนะคะในการจัดวางเบอร์โทรศัพท์รวมถึงในการจัดวางเบอร์โทรศัพท์เนี่ยอาจารย์จะใช้หลักการในเรื่องของดวงพิชัยสงครามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะเพราะฉะนั้นอ่ะเลยเป็นหลักศาสตร์ชั้นสูงในการจัดวางเบอร์มงคลนะคะที่แตกต่างจากคนอื่นทั่วไปเนาะโอเคทีนี้ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของเบอร์โทรศัพท์หรือว่าการวางกราฟชีวิตอะไรต่างๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของดวงดาวต่อนะคะดวงดาวที่ผ่านมาเนี่ยดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์ไปแล้วเนาะในวันนี้ก็จะเป็นดาวอังคารนะคะแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นดาวพุธต่อนะหลายๆคนเนี่ยวางเบอร์โทรศัพท์ตัวเองนะคะยังไม่ได้เข้าใจลักษณะนิสัยดาวยังไม่ได้เข้าใจเพศของดาวยังไม่เข้าใจสัญลักษณ์แทนดาวนะคะว่าเอ่อ อยากจะใช้เลขหกสามเนี่ยใช้ได้ไหมบางคนก็ทักมาหาอาจารย์ว่าเนี่ยอยากจะใช้หกสามจังเลยอาจารย์วางเบอร์ให้ผมมีเลขหกสามได้ไหมอยากจะเป็นผู้หญิงสวยๆอ่าอยากมีเสน่ห์หนูเลยหาเลขสองสามมาใช้เฮ้ยจริงๆสองสามมันให้ผลดีแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า นะคะเวลาเราจะวิเคราะห์คำนวณดาวเนี่ยมันจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันนะคะอย่างแรกก็คือเราใช้หลักการของดาวกระทบดาว ดาวกระทบดาวก็คือเวลาเราดูเป็นดาวเป็นคู่ๆอย่างเงี้ยค่ะในเบอร์โทรศัพท์เราก็ดูเป็นคู่ใช่ไหม ในหลักอันอื่นๆเราก็ดูแบบเป็นคู่ดาวคู่สองสี่คู่หกสามคู่ห้าสามว่าให้ความหมายยังไงอันเนี้ยไปดูในเว็บอ่ะ เขาก็แปลให้เราอยู่แล้วนะคะไม่ได้วิเศษวิโสอะไรเลยนะคะทุกเว็บแปลเป็นคู่ดาวหมดเลย นะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรในยุคปัจจุบันแล้วนะแต่ในยุคถ้าเป็นในสมัยตอนที่อาจารย์เรียนแรกๆเนี่ยตอนประมาณสักสิบสี่ปีที่แล้วนะตอนนั้นน่ะ เว็บไซต์มันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ตอนนั้นยังใช้หลักการของการดูเป็นผลรวมอยู่เลยนะคะซึ่งผลรวมเนี่ยให้พลังงานน้อยมากนะคะน้อยมากๆที่จะแม่นยำนะ ทีนี้พอมาถึงในยุคปัจจุบันเนี่ย ก่อนปัจจุบันก่อนดีกว่าอ่าก็จะมีช่วงที่เขาใช้หลักการดาวกระทบดาวคือจับดาวเป็นคู่ใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นในทางโหราศาสตร์จริงๆอะค่ะเราจะใช้หลักการของดาวกระทบคนหรือว่าคนมีผลต่อดาวเนี่ยเป็นหลัก เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย วันเดือนปีเกิดต่างกันเวลาเกิดต่างกันจังหวัดที่เกิดสถานที่เกิดประเทศที่เกิดเนี่ยต่างกันเพราะฉะนั้นน่ะองศาดาวที่จะทำมุมดีกับมุมเสียกับเราเนี่ย ย่อมไม่เหมือนกัน สิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนที่ว่าเราอ่ะจะไปดูดาวเป็นคู่เนี่ยคือเราต้องรู้ก่อนว่าลักษณะนิสัยของดาว เพศของดาวประเภทของดาวดวงนั้นอ่ะมันคืออะไรนะคะซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของดาวอังคารกันนะคะว่าดาวอังคารเนี่ยหมายความถึงอะไรบ้างนะคะอ่ะดาวอังคารเนี่ยอาจารย์จะบอกว่าเขาจะใช้สัญลักษณ์แทนดาว เป็นเลขสามเห็นไหม คือเลขสามอ่ะไม่ใช่ดาวอังคารทุกคนเลขสามไม่ใช่ดาวอังคารแต่เลขสามเนี่ยเป็นเหมือนโลโก้ของดาวอังคารนะคะอ่าเขาใช้สัญลักษณ์แทนดาวเป็นเลขสามนะแต่วันนี้เราจะเรียกกันง่ายๆแบบที่คนเข้าใจแล้วว่าเลขสามคือดาวอังคารอ่าเอาง่ายๆแต่พวกเราเรียนตรงนี้แล้วพวกเราต้องรู้ว่าเลขสามเป็นแค่สัญลักษณ์แทนดาวโอเคไหม เพราะว่าในดวงไทยอ่ะ เลขสามคือดาวอังคารใช่ไหม อ่าแต่ว่าถ้าเป็นในดวงจีนอ่ะ เลขสามไม่ใช่ดาวอังคารนะ อ่าเลขสามเป็นตัวแทนของทิศตะวันออก อ่าเป็นโหลสูเป็นทิศตะวันออกอย่างเงี้ยนะคะ คนละเรื่องเลยนะคะแต่บางคนอ่ะเอาดวงจีนดวงไทยอะไรมาสลับปะปนกันมั่วหมดเลย อ่าถ้าเป็นในดวงไทยสามสามสี่ดีไหม ไม่ดีใช่ไหมคือคู่ทะเลาะวิวาท อ่าปากพาจนใช่ไหม ในทางจีนนะคะสามสี่เนี่ยคือดีนะคะเป็นอายุวัฒนะเป็นหมอเทวดาเป็นเจริญเป็นคือเป็นอยู่ในฝั่งของด้านดีนะคะเพราะว่าสามกับสี่อยู่ใน ฝั่งของคนทิศตะวันออกทั้งคู่เนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะเลขสามไม่ใช่ดาวอังคารแต่เป็นสัญลักษณ์แทนดาวหรือว่าเป็นโลโก้ของดาวอังคารนั่นเอง มาดูนิยามของดาวอังคารกันนะคะนิยามที่หนึ่งคือดูกล้า ดูกล้าความกล้าหมายถึงความกล้าหาญความกล้าแสดงออก ความกล้าที่จะคิดที่จะลงมือทำนะคะ ดูขยันดูขยันหมายถึงความขยันขันแข็งเก่งในเรื่องของขยันอาสาเวลามีคนอยากจะขอความช่วยเหลือหรือว่าอยากจะไหว้วานถ้าได้ไหว้วานกับคนที่มีเลขสามเป็นดาวประจำตัวหรือคนที่มีเลขสามอยู่ในตำแหน่งต่างๆของเบอร์แบบหลายๆตัวในเบอร์เนี่ยในเบอร์มือมือถือนะคะมันจะมีผลกับเราเนี่ยแปดรหัสหลังจากศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์หกตัวที่สามเป็นต้นไปจนถึงตัวสุดท้ายถ้าในเบอร์ของบุคคลนั้นๆน่ะมีเลขสามเป็นจำนวนมากอนุมานได้ว่าคนคนนั้นน่ะจะมีลักษณะนิสัย ในส่วนของกล้า แล้วก็ขยันอยู่ในตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นน่ะความขยันในที่นี้หมายถึงความขยันที่จะลงมือทำนะคะความกล้าที่จะที่จะลุยขยันที่จะลงมือทำนะคะเพราะฉะนั้นน่ะลักษณะนิสัยแบบในนิยามอันเนี้ยมันเลยเหมาะกับคนที่ถ้าสมมติว่าตัวเองเนี่ยมีพื้นฐานว่าเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าคุยไม่ค่อยกล้าแสดงออกอยู่ในที่สาธารณชนแล้วแบบไม่ค่อยกล้าแสดงตัวหรือแม้กระทั่ง เอ่อติดติดอยู่กับที่เดิมอยู่กับสภาวะเดิมๆแล้วก็อยากจะทำธุรกิจใหม่แต่ยังไม่มีความกล้าที่จะ ที่จะลงมือทำนะคะหรือแม้กระทั่งติด comfort zone นะถ้าเห็นถ้าคือก่อนที่เราจะหาเลขอะไรมาใช้เราต้องย้อนกลับไปดูตัวเองก่อนว่า เราอ่ะมีพื้นฐานในการที่ติด comfort zone หรือว่ามีความกลัวอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะอ่าถ้าไม่ถ้ากลัวไม่กล้าแสดงออกเนี่ยแนะนำว่าให้หาเลขสามมาใช้นะคะเพราะเลขสามนิยามของเขาคือความกล้าความขยันนะคะอ่าทีนี้ประเภทของดาวสามนะคะหรือว่าดาวอังคารเนี่ยคือเป็นประเภทบาปพระเคราะห์ดาวดาวเนี่ยสองประเภทนะคะดาวมีสองประเภทประเภทที่หนึ่งคือดาวบาปพระเคราะห์ประเภทที่สองคือสุภเคราะห์ดาวบาปพระเคราะห์เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นดาวนักบาปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ดาวบาปพระเคราะห์หมายถึงดาวที่ให้ผลชัดเจนรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นผลในด้านดีหรือด้านร้ายก็ตามซึ่งดาวบาปพระเคราะห์หนึ่งในนั้นก็คือดาวสามนะคะส่วนดาวสุภเคราะห์เนี่ย ก็คือเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับ ความนุ่มนวลความอ่อนโยนนะคะความนุ่มนวลความอ่อนโยนไม่ว่าจะเป็นในด้านดีหรือด้านร้ายจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปในทุกประเด็นเลยในทุกด้านเลยนะคะอ่ะทีนี้ในส่วนของบาปพระเคราะห์อาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าถ้าสมมติส่งผลในด้านดีอย่างเช่นคุณ ถูกหวย อ่า ถูกหวยเปี้ยงรวยเลย อย่างนี้นะคะได้ทีนึงเป็นก้อนๆเลยเป็นหลักแสนสี่ห้าแสนเป็นหลักล้านอย่างนี้ก็ได้หรือว่าลักษณะของดาวสามคือออกไปขายส่วนใหญ่นะออกไป ออกไปลุยนอกสถานที่ออกไปขายงานออกไปขายโปรเจกต์ นะคะขายงานระยะสั้นนะเลขสามส่วนใหญ่จะเก่งเก่งในเรื่องของการขายงานระยะสั้นหรือว่าทำอะไรที่เป็นโปรเจกต์เป็น job job ไปนะคะไม่ได้ทำระยะยาวเนาะถ้าใครมีพื้นฐานของดาวสามเป็นดาวประจำตัวหรือว่าอยู่ในตำแหน่งห้าตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนนะคะเกิดวันที่สามหรืออะไรทำนองนี้แสดงว่าเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันต้องเสร็จเร็วรวดเร็วนะคะแล้วก็ทรงพลังณณการกระทำนั้นๆอ่าคนที่มีดาวสามเด่นๆแบบแบบเนี้ยนะคะส่วนใหญ่อะจะมีพลังเพศชายเยอะนะคะอ่าไม่ได้หมายความว่าถ้าเป็นผู้หญิงจะต้องมาเป็นผู้ชายหรืออะไรอย่างนี้นะไม่ใช่นะ แต่ หมายถึงว่าคุณอ่ะจะชอบอะไรที่มัน ท้าทายอย่างเงี้ยค่ะด้วยความเป็นเพศชายเราก็ต้องวิเคราะห์ว่าอ๋อความเป็นเพศชายเนี่ยจริงๆแล้วมีอะไรบ้างนะคะอ่ามีความชอบความท้าทายชอบความตื่นเต้นชอบความเป็นอิสระใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงคนนั้นอ่ะใช้เลขสามจำนวนมากในเบอร์โทรศัพท์หรือในอะไรก็ตามใช้เป็นรหัสอะไรต่างๆเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยมีความกล้าหาญกล้าแสดงออกมีความเป็นเพศชายในตัวสูงนะคะบางคนนะ บางคนจริงๆเลยลองไปเช็คดูคนผู้หญิงที่มีขนเยอะๆมีหนวดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเลขสามอยู่ในเบอร์ หรือไม่ก็เลขสามอยู่ในท้ายบัตรประชาชนหรือเกิดวันที่สามเออเขาจะมี เรียกว่าอะไรกล้ามเนื้อเกิดขึ้นง่ายหรือว่าไปชอบชอบไปออกกำลังกายนะชอบไปเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่มีเลขสามเยอะจะชอบออกกำลังกายชอบเล่นกีฬาชอบอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวไม่ยึดติดอยู่กับที่นะคะ ทีนี้สีอ่ะสีที่เกี่ยวข้องกับเลขสามคือสีชมพูนะคะแน่นอนเวลาเราท่องกันในสมัยเด็กคือหนึ่งวันอาทิตย์สีแดงสองวันจันทร์สีเหลืองสามวันอังคารสีชมพูอะไรทำนองนั้นเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มี ดาวอังคารเด่นๆการหาใช้สีชมพูเนี่ย ทำไมมันถึงดีกับเลขสามอ่าเลขสามเป็นดาวเพศชายนะทำไมถึงเกี่ยวข้องกับสีชมพู มันเป็นการปรับสภาวะของหยินแล้วก็หยางอะค่ะไม่ให้คนที่มีความเป็นดาวสามจ๋าๆเนี่ยดูโหดเกินไป อ่าความเป็นดาวสามเวลาดูคนหน้าตาหน้าตาของคนที่ดาวสามเด่นๆจะเป็นยังไง หนวดจะคึ้มๆหน่อยนะจะจะหน้าจะหน้าคมๆนะคะแบบผู้ชายไทยแบบรูปร่างสันทัดอะไรอย่างเงี้ยรูปร่างของดาวสามนะใครดาวสามเด่นนะรูปร่างจะสันทัดกล้ามเนื้อจะแน่นๆเล่นเวทเล่นอะไรแป๊บเดียวกล้ามขึ้นไวอะไรทำนองนี้ค่ะแล้วก็จะมีขนตามร่างกายเนี่ยเยอะมีขนที่หน้าท้องมีขนที่หน้าอกแม้กระทั่งผู้หญิงก็มีขนนะเออถ้ามีดาวสามเด่นนะคะเออทีนี้บางคนมาหาอาจารย์นะจะบอกว่าเนี่ยอาจารย์แบบ คือช่วงหลังอะรู้สึกขนมันขึ้นไวอะผู้หญิงนะเออกลายเป็นว่าช่วงนั้นเขาใช้เบอร์เลขสามอะอาจารย์เอาเบอร์เอาเบอร์มาดูซิเลขสามติดกันสามตัวในสามตำแหน่งสุดท้ายอะไรเงี้ยนะเออมันก็เลยมีอาการของความเป็นเพศชายเนี่ยเยอะนะคะ อืม อ่าลักษณะนิสัยของดาวสามนะคะลักษณะนิสัยของดาวสามคือขี้เบื่อแน่ๆแหละ อ่าขี้เบื่อชอบการเปลี่ยนแปลงชอบความ ท้าทายนะคะ นึกถึงความเป็นธาตุลมเนาะเลขสามเป็นดาวธาตุลมในทางไทยนะเลขสามเป็นดาวธาตุลมนะคะ เอ่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขังลมอ่ะให้มันอยู่กับที่นานๆเนี่ยลมจะเป็นยังไงลมจะหมดสภาพ นะคะลมตายนะคะเป็นพลังงานหยินทันทีเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ลมเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวไม่ได้ถูกขังอยู่ในห้องใดห้องหนึ่งนานๆมีการเปิดประตูบ้านให้ลมมันเคลื่อนไหวเคลื่อนที่บ้างนะคะอันนี้จะทำให้ลมเนี่ยมีการหมุนเวียนแล้วก็มีพลังเพราะฉะนั้นคนที่มีเลขสามเนี่ยอยู่ในเบอร์อย่าปฏิเสธการ เดินทาง อย่าปฏิเสธการเคลื่อนไหวนะคะ จะต้องออกกำลังกาย ดูแลตัวเอง รักสุขภาพไปเล่นกีฬา ไปพบปะเพื่อนฝูงนะคะ หรือแม้กระทั่งเดินทางไกลบ้าง ขับรถไปต่างจังหวัด เดินทางไปต่างประเทศ อ่ะ เหล่านี้ทำให้คุณมีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะ ไม่ใช่ลมตายเนาะ ว่าเลขสามเนี่ยเป็นดาวธาตุลม ต้องทำให้ลมมีชีวิตโดยการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะคะ ทีนี้ลักษณะนิสัยของดาวสามเนี่ยคือความกล้าหาญเนี่ยเป็นที่โดดเด่นมาก การที่คุณจะได้งานเนี่ยมันคือมาจากความกล้าหาญของคุณที่จะตัดสินใจนะคะ แล้วก็ออกไปพบเจอไปพบปะผู้คนในการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะคะ คนที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆเนี่ยเลขสามเป็นตัวนำพาที่ดีมากๆในช่วงแรกที่เราจะทำนะคะ หลังจากนั้นในการต่อยอดเนี่ยเราจะอาจจะใช้พลังดาวอื่นๆที่จะทำให้การต่อยอดนั้นนะมันคงที่ในระยะเวลานาน เพราะเลขสามเนี่ยจริงๆเขาจะโดดเด่นในระยะเวลาอันสั้นนะคะ อย่างเช่นงานโปรเจกต์งานขันอาสานะคะ ให้มาเป็น job job รับงานเป็น job job นะคะ job นี้เสร็จเริ่ม job ใหม่ job นี้เสร็จเริ่ม job ใหม่นะคะ แต่ถ้าใครก็ตามที่ดาวสามเด่นอยู่ในพื้นดวงเนี่ยอาจจะหางานในเรื่องของการรับงานเป็น job job นะคะ ซึ่งงานที่เกี่ยวข้องกับเลขสามมีงานอะไรบ้างนะคะ จดเลยเนาะอันนี้ ดาวอังคารโดดเด่นในเรื่องของงานวิจิตรศิลป์ได้ค่ะ งานก่อสร้างงานช่าง จริงๆร้องรำทำเพลงการเต้นการแสดงออกการเป็นนักแสดงต่างๆเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเลขสามเหมือนกันนะคะ ทีนี้โดยเฉพาะถ้าในพื้นดวงของเราอ่ะมีคู่สามแปดหรือในเบอร์ของเรามีคู่สามแปดคู่นี้นะคือคู่สมพล เพราะฉะนั้นการหาเงินแบบคู่สามแปดที่เป็นคู่สมพลเนี่ยเก่งในการหาผลประโยชน์แบบจับเสือมือเปล่านะคะ ใครมีสามแปดอยู่ในพื้นดวงอยู่ในบัตรประชาชนเนี่ยลองหาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการจับเสือมือเปล่านะ การได้เป็นแนวหน้าการได้เป็นเอเจนซี่ขายวงขายบ้านนะคะทำนองนี้คือทำได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือองค์ความรู้ของดาวอังคารนะคะ ที่อาจารย์จะฝากไว้นะสำหรับพวกเราทุกคน แต่ทีนี้ถ้าใครก็ตามนะคะ ลองใช้เลขสามแล้วรู้สึกว่าเออช่วงนี้ มันผ่านช่วงของการที่ทำงานเป็นโปรเจกต์ระยะสั้นไปแล้ว อยากจะทำงานโครงการใหญ่มากขึ้นเหมือนลูกค้าอาจารย์เนาะที่เมื่อก่อนรีโนเวทบ้านขายเป็นหลังๆทีละเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย จนตอนนี้อยากจะทำหมู่บ้านขายแน่นอนว่ามันไม่ใช่ใช้แค่ความกล้าและความเร็วแล้วนะคะ มันคือการวางแผนโครงการระยะยาวระยะใหญ่ เนาะเพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเลขเป็นเลขอื่นๆ แต่จะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวมาฟังคลิปหน้านะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ในเรื่องของดาวอังคารอาจารย์ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มานะคะ หรือใครอยากที่จะให้อาจารย์จัดวางเบอร์มงคลชั้นสูง ที่ใช้อ้างอิงกับดวงโหราศาสตร์ไทยแล้วก็โหราศาสตร์จีนนะคะ แล้วก็หลักดวงวิชัยสงครามในอดีต ก็ทักติดต่อมาได้นะคะ อยากจะให้เบอร์นี้เป็นเบอร์สุดท้ายของชีวิตคุณที่คุณจะใช้ไปจริงๆนะคะ วันนี้อาจารย์ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ